การตื่นตัวของประชาสังคมด้านการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการท้องถิ่นตนเองมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีผลบังคับใช้ เป้าหมายการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นมีขึ้นเพื่อให้ท้องถิ่นสามารถบริหารจัดการงานในพื้นที่รับผิดชอบอย่างมีประสิทธิภาพ มีความโปร่งใสและสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น ขณะที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบและบริหารท้องถิ่นมากขึ้น จากวันนั้นจนถึงวันนี้การปฏิรูปการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นทำให้เกิดหน่วยปกครองระดับพื้นที่เพิ่มขึ้นมากมาย ทั้งเทศบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัด และองค์การบริหารส่วนตำบล นับรวมกันแล้วปัจจุบันมีมากถึง เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสาม แห่งทั่วประเทศ เพื่อให้การบริการแก่ประชาชน การกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นได้นำสู่การเปิดโอกาสพัฒนาศักยภาพ และการบริหารจัดการโดยชุมชนท้องถิ่นมากขึ้น และอยู่บนฐานการพัฒนาที่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความกังวลว่าการบริหารจัดการท้องถิ่นจะนำสู่การขยายตัวของปัญหาคอร์รัปชัน การผูกขาดของการเมืองท้องถิ่น รวมถึงปัญหาการใช้จ่ายเงินเกินตัว ขาดวินัยทางการคลัง และเกิดความขัดแย้งของประชาชนในท้องถิ่นมากขึ้น จึงถึงเวลาที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจะต้องหาทางออกร่วมกัน ว่าจะปฏิรูปการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอย่างไร เพื่อให้ท้องถิ่นมีความเข้มแข็ง มีศักยภาพในการพัฒนาความเจริญช่วยลดปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมได้ ขณะเดียวกันจะออกแบบกันอย่างไรเพื่อให้เกิดความโปร่งใสไร้การทุจริต และไม่สร้างความขัดแย้งใหม่ให้เกิดขึ้นอีก หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ Now ทเวนตี้ซิกซ์ ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญพบกับการสัมมนา การบริหารจัดการท้องถิ่นเพื่อความยั่งยืน ณ บัดนี้